ร้านสายหนึ่งนะครับ OYARD แปะบังเอิญมาเจอ ขวานี่คือร้านอาหารได้ทั้งไทยและญี่ปุ่น ชื่อร้านออกรถนะครับ ข้างหลังเป็นสวน สวนนี้เขาอนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะครับ บรรยากาศดีเลย เพิ่งมาเจอเหมือนกันครับ คอนเซปต์เขาเก๋ดีฮะ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ Coffee และอันนี้ก็วาบิซาบินะฮะ เขาจะแยกไทยญี่ปุ่น แต่ถ้าไทยก็สั่งญี่ปุ่นไปกินได้ แล้วก็มีห้อง private ฮานะกับ Sunset Room มีสวนตรงกลางนี่ เท่ดีฮะ เฮ้อ เจ๋งดี และนี่ก็เป็นโต๊ะแบบเนี้ยครับผม แล้วก็นี่ร้านไทย ฝั่งนู้นก็เป็นร้านญี่ปุ่นครับ แล้วก็มีร้านกาแฟ ก็เขาก็ทำได้ดีนะ ที่จอดรถเหลือเฟือมากนะฮะ ที่จอดรถเขาเหลือเฟือมากฮะ สายหนึ่งครับพุทธมณฑล